สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball คลิปนี้ก็จะพามาดูรายชื่อนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติเซอร์เบียกันบ้างนะครับ ที่จะไปลุยในรายการ VNL 2022 ในสนามแรกที่เมืองอังการาประเทศตุรกี เช่นเดียวกันกับสาวไทยแข่งที่ตุรกีเหมือนกันครับเซอร์เบียจะเปิดนัดแรกเนี่ยจะเจอกับทีมชาติเบลเยียมในวันที่ 1 มิถุนายนนี้เวลา 19:30 น.ครับแล้วก็ทีมชาติเซอร์เบียเนี่ยจะเจอกับทีมชาติไทยเราในนัดที่ 2 ของสนามแรกก็คือนัดถัดจากเจอเบลเยียมนะครับในวันที่ 2 มิถุนายนนี้เวลา 17 นาฬิกาก็รอชมรอดูรอติดตามกันได้เลยนะครับใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะสำหรับรายชื่อเซอร์เบียชุดนี้ขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนเลยทีเดียวทั้งก็ขาดตัวหลักอย่างบอสโควิชนะครับป้าออสออเจโนวิชโปโปวิชรวมถึงเบรงกาบูซ่านะครับและอีกหลายๆคนที่ไม่ได้มาในสนามแรกนี้บอสโควิชกับป้าออสเนี่ยคาดว่าน่าจะพักนะครับให้เตรียมพร้อมกับสภาพร่างกายเพื่อกลับมาช่วงชิงแชมป์โลกส่วนปอโปวิชกับบูซ่าเนี่ยน่าจะมีรายชื่อในสนามต่อไปครับก็ต้องรอติดตามยังไงก็แอดก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้ทราบกันอีกทีนะครับไม่ให้รอช้าเรามาดูรายชื่อทั้ง 14 คนในสนามแรกของทีมชาติเซอร์เบียนี้กันเลยนะครับตำแหน่งแรกก็คือเซตเตอร์มีด้วยกัน 2 คน คนแรกก็คือโปจาน่าดราคานะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับอายุ 34 ปีสูง 186 คนที่ 2 สลัดจาน่ามิโควิชนะครับอายุ 26 สูง 185 ตำแหน่งต่อไปก็คือบีหลังนะครับ Opposite Spiker มีด้วยกัน 2 คนเหมือนกันคนแรกก็คืออานาเบสลีกานะครับอายุ 30 ปีสูง 190 และอีกคนหนึ่งก็คือโจวาน่าเซเลโนวิชครับอายุ 18 ปีสูง 200 เซนติเมตรสูงมากเลยคนนี้เนาะตำแหน่งต่อไปก็คือ Outside Hitter หรือว่าหัวเสามีด้วยกัน 4 คน คนแรกก็คือแบรงกิก้ามิไฮโลวิชอายุ 31 สูง 190 คนที่ 2 ซาร่าโลโซนะครับอายุ 25 สูง 186 คนต่อไปก็คือโจวาน่านะครับอายุ 22 ปีสูง 185 และคนสุดท้ายในตำแหน่งหัวเสาก็คือกาตารีนาลาโซวิชครับอายุ 22 ปีสูง 183 ต่อด้วยตำแหน่ง Middle Blocker หรือว่าบอลเร็วมีด้วยกัน 4 คน คนแรกก็คือโจวาน่าสเตวานโนวิชครับอายุ 29 ปีสูง 192 คนต่อไปโจวาน่าโคซิกอายุ 24 สูง 191 ต่อด้วยมาจ้าอเล็กซิกนะครับอายุ 24 สูง 188 และคนสุดท้ายก็คือเจลิน่าเดลิกส์ครับอายุ 21 ปีสูง 190 และตำแหน่งสุดท้ายก็คือลิเบโรนะครับมีด้วยกัน 2 คน คนแรกก็คือทีโอโดราพูซิกครับอายุ 29 ปีสูง 170 และอีกคนหนึ่งก็คือเดรเจวิชนะครับอายุ 24 สูง 177 ส่วนโค้ชก็คือคนใหม่นะครับเดเนลก็อดีตโค้ชทีมชาติโครเอเชียครับปีนี้ก็มาคุมทีมเซอร์เบียเป็นครั้งแรกก็ต้องมารอติดตามว่าโค้ชคนนี้เนี่ยจะพาเซอร์เบียไปไกลแค่ไหนนะครับสนามแรกที่เซอร์เบียจะไปแข่งก็คือตุรกีนะครับที่เมืองอังการาเช่นเดียวกันกับสาวไทยของเราก็จะพบกับทีมชาติไทยของเราเนี่ยในนัดที่ 2 ครับก็ต้องรอดูรอติดตามกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ